New Say Hello 5 สำหรับชั้นป.5 ทั้งที่ส่วนเป็น Student Book และ Workbook เช่นกัน หน้า 62 นะครับผม นั่นก็คือหนังสือ Smile 1นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป.1 นะครับนะทั่วประเทศนะครับนะที่ใช้หนังสือเล่มนี้ มาเรียนกันต่อหน้า 62 เลยนะครับผมนั่นก็คือ ทอมมี่นะครับ ทอมมี่หรือจิมมี่นะครับนะคุณครูจำไม่ค่อยได้ นะครับ พูดว่า a pink rabbit นะครับแปลว่ากระต่ายสีชมพูนี่นะครับนะคำแปล a pink rabbit แปลว่ากระต่ายสีชมพูหนึ่งตัวประมาณนั้นนะครับนะเพราะ a แปลว่าหนึ่ง a pink rabbit นะครับพอแปะเสร็จก็นำมาพูดเลยนะครับนะ ประโยคที่2นะครับคุณครูก็เขียนให้เลยนะครับก็คือ a green cat นะครับ แมวสีเขียวนะครับนะนี่แมวสีเขียว a yellow dog นะครับสุนัขสีเหลืองนะครับนะ a brown bird นะครับนกสีน้ำตาลนะครับ อ๋อนกในสีฟ้านะครับโทษทีนะสีน้ำตาลนี่เป็นต้นไม้เดี๋ยวขอแก้ไขหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวพอนักเรียนดูอ้าวนกที่ไหนสีน้ำตาลนะครับ นกในที่นี่สีฟ้านะครับสีฟ้าก็ใส่คำว่า blue นะครับ นกสีฟ้า แหมวางนิ้วผิดจิ้มผิดเลยนะครับนกสีฟ้า A red hamster นะครับหนูแฮมสเตอร์สีแดงถูกต้องนะครับแล้วก็ a purple fish นะครับ ก็คือปลาสีน้ำเงินนะครับผม โอเคคราวนี้สีถูกต้องแล้ว คนนี้ชื่อว่าอะไรครับลูกนักเรียนพยายามจำตัวละครนะครับนะคุณครู สอนมาเล่มนี้จะจบแล้วนะครับยังจำตัวละครไม่ค่อยได้ ก็อย่างว่าเลยนะครับนะคุณครูแก่แล้วเด็กนักเรียนอายุน้อยๆคงความจำดีคนนี้ไม่ทอมมี่ก็ จิมมี่นะครับน่าจะจิมมี่มากกว่านะ โอเคครับผมนะนักเรียนก็ลองพูดตามนี้นะ A pink rabbit, a green cat, a yellow dog, a blue bird, a red hamster, a purple fish นะครับ อย่าลืมนะครับนะคำว่า fish นะครับเติม es ไม่ได้นะครับคำนี้นะครับพิเศษอยู่คำเดียวนะครับ ถือว่าเป็นพหูพจน์ในตัวนั่นเองนะครับนะคำว่า fish ที่เติม s ไม่ได้เนี่ยนอกนั้นถ้าหลายตัวก็เติม s หมดเลยนะครับนะ ทั้งกระต่ายแมวนะครับสุนัขนกหนูแฮมสเตอร์นะครับ ไปต่อครับผมนั่นก็คือคำสั่งบอกว่าให้ count C O U N T นะครับ อ่านว่า count แปลว่านับนะครับผมนะ and นะครับแปลว่าและ write นะครับ อ่านว่า write นะครับไม่อ่านว่า read นะลูกนะ อ่านว่า write แปลว่าเขียน the ไม่ต้องอ่านไม่ต้องแปลนะครับผม ไม่ใช่ไม่ต้องอ่านต้องอ่านนะครับ แต่ไม่ต้องแปล numbers นะครับก็คือจำนวนหรือว่าตัวเลขนั่นเองนะครับนะ ให้นับแล้วก็เขียนตัวเลขหรือเขียนจำนวน เขียนจำนวนอะไรครับจำนวนของสัตว์นะครับ สัตว์ต่างๆ ว่ามีกี่ตัวนั่นเองนะครับ Dogs เติม s นะครับผมเพราะตั้งแต่ 2 ตัวขึ้นไปต้องเติม s นะครับนะ ก็นับได้แล้วทั้งหมด 3 ตัวนักเรียนลองนับดูนะครับ อยู่ตรงไหนบ้าง Cats นะครับเติม s นะครับ นับได้ 4 ตัว Hamsters นะครับ หนู hamster นับได้ 6 ตัว Rabbit นะครับ rabbit นะครับ นับได้ 9 ตัว กระต่ายนะครับนะ Bird นะครับ นกนกนะครับ นับได้ 7 ตัว และปลานะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ ปลา 5 ตัวก็ไม่สามารถเติม es ได้นะครับ ศัพท์นี้พิเศษนะครับนะ แต่ถ้าตัวเดียวนะครับ ก็ใส่ a เข้าไปหรือใส่คำว่า one นะครับ one one เข้าใจตามนี้นะครับลูกๆนะ แต่2ตัว 3 ตัวขึ้นไปจนกี่ล้านตัวก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องเติม es นะครับ หรือไม่ต้องเติม s นะครับ หลักการเติม s ที่ลงท้ายด้วย sh ต้องเติม es นะครับนะ และแล้วคุณครูก็รีบจบหน้า 62 เลยนะครับ ไปต่อกันหน้าที่ 63
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.